เมื่อวันที่เก้าตุลาสองพันสองหาที่ผ่านมาเพจข่าวซื้อดังของเล่าอย่างเพโทดละง่งสงมีผู้ติดตามหลายกว่า1,6กแสนคนได้โพสตตั้งคำถามเพื่อสำรวจความคิดเห็นของเศ้าเน็ตเล่าว,ว่าทานคิดว่าปัจจุบันนี้ต้องได้เงินเดือนทอใดจึงจะกลุ่มอยู่กลุ่มกินมาแบ่งปันความคิดเห็นกัน คำถามที่เหลียบง่ายแต่สะท้อนความจริงที่ซับซ้อนของเศรษฐกิจที่ปัจจุบันประาสาชนคนในสังคมเราจำนวนหลายกำลัง้ากันดินล่นเอาตัวรอดใน่ามกลางแห้งกดดันจากคาค้องสีบที่นับวันนับเพิ่มสูงขึ้นเทองงเมนวาอีกด้านหนึ่งภาครัฐบาลเล่าจะลายงานมาตลอดวา่าเศรษฐกิจเล่าที่ถึกสะท้อนผ่านตัวเลขอตัตราเงินเฟอ้อมีแนวโน้มดีขึ้นแล้วก็ตาม ในปลายเดือนกันยายน2025ที่ผ่านมาศูนย์สถิติิแห่งศาสตร์รายงานว่าอัตราเงินเฟอ้อในเดือนกันยายน2025ของสซอปปอ,ปอล่าได้ปรับตัวจาก5%ในเดือนสิงหาลดลงมาอยู่ที่4.5%ในเดือนกันยยา ารายต่างเงินเฟ้อโดยเฉลี่ยเก้าเดือนลดลงมาอยู่ที่8 8เปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นสัญญาณการฟื่นตัวจากปีที่ผ่านมาที่อัตราเงินเฟ้อเสลี่ยของเลาเคยพุ่งขึ้นสูงกว่า24.8เปอร์เซ็นต์ในส่วนเวลาเดียวกันยังได้กระตมสำหรับประชาส่วนผู้หาเส้ากิ่นคำที่ยังต้องแดกหับผ้าละคาใจใจที่นับวันนับเพิ่มสูงขึ้นตัวอย่างเซนคาไฟที่ปับเพิ่มขึ้นเก5าเปอร์เซ็นต์ ค่านำปลาป่าปลาเพิ่มขึ้น3 0 5หเปอร์เซนต์หรือค่าบริการในห้องหมอที่ปลาเพิ่มขึ้น32.2เปอร์เซนต์เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาแต่รายหับพื้นฐานที่เป็นค่าแห้งขันต่ำของปรสาชาชนผ่านย่างเท่าเดิมสัญญาณการฟื่นตัวทางเศรษฐกิจในรายงานของภาครัฐบาลบม่มีความหมายในภาคครัวเือนเพราะในความเป็นจริงการดำรงชีวิตของประชาชนบ่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขในรายงานอัตรางเงินเฟ้อที่ลดลง หากแต่ขึ้นอยู่กับลายหับที่บสอดข้องกับล่ใจที่แท้จริงจากเหตุผลนั่งเกาหลายคนต้องในกู้นี้ยืมสินมาใส่ใจหลายคนต้องเลือกว่าจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือจะไปตลาดเสื้ออาหารไม่ให้ลูกกินเราเนี่ยคือภาพสะท้อนความจริงที่ประสาชนคนในสังคมเราต้องประเสิญ เมื่อกล่าวถึงลายหับกองประชาชนนัาตังแต่เดือนตุลาคม2024เป็นต้นมากภาครัฐบาลเล่าได้ประกาศปรับขึ้นอัตราค่าแห้งขันตำ่ำเพิ่มขึ้นเป็น160,000 0นกีบต่อเดือนหรือประมาณ2450บาทต่อเดือนและแจ้งให้นายจ้างจง่ายเงินอุดหนุนค่าครองสิบให้กับแงงานอีกเก0,000นกีบต่อเดือนหรือประมาณ1,400บาทต่อเดือนเพื่อให้ลูกจ้างมีลายหับว่าหน่อยกว่า2ห0 0,000กีบหรือประมาณ3,800บาทต่อเดือน จากแจ้ยงการประกาศปั๊บขึ้นคลายแห้งขันต่ำให้กับแฮงงานของภาครัฐบาลเบิ่งคือว่ารายหับของประชาชสนจะเพิ่มขึ้นแต่ในชีวิตจริงรายหับทีมีผัาเยี่ย่เพียงพอกับลยล่ใจขันพื้นฐานของแต่ละครัวเือนที่ต้องประเสริฐมีการรลยงานว่ารายหับโดยเสลี่ยของแฮงงานในซปปเล่ายูทีสองล้านหาเสนกีบถึงสี่ล้านกีบต่อเดือนหรือประมาณ3 8 0 0อยถึง6,100บาทต่อเดือน แต่เมื่อเทียบกับาายใจบ่าวาจะเป็นค่าเสาห้องค่านา้ำค่าไฟค่าน้ำมันค่าโทรศัพท์และค่ายูกินรายหับทีมีผัดว่าเพียงพ่อกับคุณภาพซีวิตที่ดีโดยพื้นฐานในแต่ละเดือนเซิงเนี่ยเป็นสาเหตุเทศไห้คนหนุม่มในวัยออกแห้งานของเราถ้ากันลังไหลขามนำของไปหาเวียกเห็นงานทำหาความมั่นคงให้กับซีวิตอยู่ในประเทศไทยต่อกับสภาพเศรษฐกิจเรา เทงเมนว่ารายงานที่สวยหรูของภรรครัฐบาลจะบอกว่าอาัตราเงินเฟ้อลดลงและเศรษฐกิจมีสัญญาณการฝฟื่นตัวที่ดีแต่ในชีวิจตริงของประซาา้นเครื่องของในตลาดราคาสินค้ายังคงแพงขึ้นทุกวันค่าค้องสีกลายเป็นข้า่ทะทถอนความเมื่อยล้าของผูค้คน คำตอบแต่คำถามจากเพจทโลโคงจึงกลายเป็นเสียงสะท้อนที่ภาครัฐบาลบกวนเมื่อเสยเพราะมันเป็นเสียงสะท้อนจากชีวิตจ,จริงของผู้คนภายในประเทศที่บอกเป็นใน้าเหงืห่อหวาสัญญาณการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในรายงานของภาครัฐบาลเป็นเพียงภาพลวงตาแต่สินค้าราคาแพงขายแห้งถือคือภาพที่สะท้อนชีวิตจ,จริงของผู้คนต่อไปห้าล่องไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนเล่าเบิง์วาแต่ละคน จะมีมุมมองและความคิดเห็นกันแน่วใดต่อกับคําถามที่เพจเทลลคงได้ตั้งคําถามเอาไว,วา้ว่าทานคิดว่าปัจจุบันต้องได้เงื่อนเดือนท่อใดจึงจะกลุ่มอยู่กลุ่มกินมาแบ่งปันความคิดเห็นกันคนทําอินได้ข้อมินเอาไว,วา้ว่าเบาไหลขอหาลานกษีให้กลุ่มอันนี้สองลานหาทรงลูกไปห้องเฮียนกับมดแล้วพอแม่อยากได้หยังกับอวดเอา คนต่อมาได้เมนตมีนาวัยวาอย่างตามหาลานกีบต่อเดือนก็ยังไข่สำหรับพนักงานรัฐกร ค้นต่อมาได้คข้เม์เอาไว,วาประมาณ6ล้านกีบต่อเดือนขึ้นไปพอคาไฟกับประมาณล้านกีบคาน้ำประมาณ2-3สแสนกีบคาน้ำมันรหลดกับประมาณ2ล้านถึง3ล้านกีบย,ยังบริหลคยคากินอยู่ออกตลาดประมาณ3-4มสล้านกีบต่อเดือนยังบริหลคยคางานสังคมบัตรดองเจ็บเป็นเอ็นอุน่นอันนี้เฉพาะค้นสดถ้ามีขอบรัววับลูกหน่อยพูนซามไปเลย คนต่อมาได้ข้อมมนเอาไว้วา่าสำหรับพนักงานรัฐกรในปัจจุบันต้องแมนเจต์ลานกีบขึ้นไปจึงจะพอกินพ่ออยู่คนต่อมาได้ข้อมมนเอาไว้วา่าพนักงานรัฐกรคันเริ่มต้นต้องแปดลานขึ้นไปถ้าเทียบใส่ประเทศเพื่อนบ้านราะว่าเครื่องอุปโภคบริโภคยังนําเข้าจากประเทศอื่นอยู่ คนต่อมาเดอมเข้าเมาไวัยวาเศรษฐกิจเดียวนี้แปดถึงสิบล้านก็เกือบบอกุ่มทุกเมื่อนี้เงื่อนเดือนสามล้านไปก็เลยมิตานีคนต่อมาเด็กเข้าเมาไวัยวาขันตำบอยลุษาจากแปดล้านถึงสิบล้านกีบต่อเดือนแต่เงิ่นเดือนข่อยปัจจุบันสองล้านแปดอยู่บบหอดเครื่องเดือนหมดคนต่อมาเดอมเข้์เมาไวัยวธทได้กับบอพอมีหลายใจไหลมีหน่อยใจหน่อย แต่มีไหลกะดีที่สุดเลือกสิ่งดีๆให้ตัวเองและขอบขั้วใดโดยพื้นฐานพนักงานหลัดต้องหาล้านกรีบต่อเดือนขึ้นจึงจะอยู่รอดคนต่อมาได้ข้เมินอวัยวาขันตำควนใดสิบล้านกรีบต่อเดือนทุกเมื่อนี่อยียงกับแพ้งเข้าตลาดเทือละ3-4แสนกรีบได้ของมาสองสาอย่างท่อ คนต่อมาได้คอมมนอาวัยวาคอยเป็นสร้างแปลงรถสร้างจอดเล็กปัจจุบันได้เจ็ดล้านกีบต่อเดือนบ่พ่อปีนาสิปห้าบนหม่ให้ได้สิบล้านไปขึ้นคนต่อมาได้ข้อมมนอวัยวะสิบห้าล้านขึ้นไปสําหรับคนมีลูกหน่อยหน้าบริเหตเป็ดบรดิเลียงพักบริปลูกคนต่อมาได้คอมมนอาวัยวาลายหับเสลียต่อคนหาล้านกีบต่อเดือนยำวาต่อคนเด้อ ร่วมลูกเตาเขามาคือเงอนไข่เนี่ยพอแม่ลูกสามร่วมหาคนลายหับพอแม่ร่วมเดือนละเศ้าหาล้านพ่อแต่ได้กินบ่เหลือเก็บกินบ่รู้ละได้แต่คาเฮียนลูกอัตากินไปห้องเฮียนน้ำมันเที่ยวหับทรงลูกกับไปกันคาน้ามคาไฟคากิ่นกับมดละคนต่อมาเด็กเข้ามินเอาไว้วาเงินเดือนล้านหาวันาหนกบวาแพงละอย่าไปคิดหอดเงินเดือนสิบล้านทั้งเส้าล้าน คนต่อมาได้คข้อมต์เอาว้ว่าก่อนจะถามเรื่องเงินเดือนคือบอถามความสามารถของผู้เกี่ยวก่อนเฮดเบียกหลักลอยขอขายแห้งหลักพันกับบอเป็นที่บาคนเกง่งทรดยเขากระจ้างตีราคาคุน้นขาคนขึ้นกับความสามารถขี่คานเฮดเวียวกบ่ไดเรื่องแต่อยากได้ไหลมีเต็มบ้านเต็มเมืองควปรปับปรุงให้ถึกจุดก่อนบ่ คนต่อมาได้ข้อมมนอาวัยวาถ้าจะให้เวอลาตามเศรษฐกิจทุกมือนี่ประมาณ1 5ลา้าลันถึงเศ้าลันแต่เว้าตามความเป็นจริงของประเทศเฮ่าค่อยได้10ลลานกีบต่อเดือนกะทือว่าเลิศดแล้ว2ปีตหนานีค่อยได้หาลานขึ้นก้อนสา คนต่อมาได้ข้อมินอวัยวาเงินเดือนได้หลายปันได้กับบ่มีคา้าคาคล้องสบสินคา้ายังปั๊บขึ้นอยูบูบซ่้าเข้าตลาดอันได้กับแพงขึ้นนาไปเลยแบบมีครอบรั้วหนึ่งสิบเศร้าล้านกระทุกขือเก่าจาสิคาไฟคานำค้าหงเฮียนให้ลูกกินแต่ละมืออีกลูกหนึ่งลูกสองลูกสามกับว่าไปออกตลาดแต่ละมืออีกเงินล้านหนึ่งแต่ก่อนลากออกมาจนบ่ได้ปัจจุบันเงินล้านบ่มีความหมายเลย ค้นต่อมาได้คอมเมนต์เอาไว้วา่าก่อนอื่นหมดแผนกอุตสาหกรรมและการค้าควบคุมราคาสินค้าลราแมนอยู่ได้อันเหนือเงินเดือนขึ้นราคาสินค้าผัดขึ้นนําบ่มีความหมายและคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้ได้คอมเมนต์เอาไว้วา่าอิงใส่สภาพการของโลกโลกาภพิว์และเศรษฐกิจแบบนี้สเสียขันตำ่ำต้องแมน1ิล้านบวกต่อคนต่อเดือนว่ามาลาเซอว่าไปสั่นละสุดท้ายก้านหาคือเกา่า